อาการวัยทองจะประมาณกี่ปี ถ้าถามว่าหมายถึงอายุกี่ปีอะค่ะ เฉลี่ยของคนที่เป็นวัยทองจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ปี หรือว่า ห้าสิบ ปีนั่นเองค่ะ ก่อนที่เมนเราจะหมดช่วงเมนมาขาดขาดหายหายมาไม่ต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเรียกว่าวัยก่อนเข้าสู่วัยทองค่ะ เรียกว่า perimenopause ค่ะ ถ้าไม่มีประจำเดือนติดต่อกัน สิบสอง เดือนอันนี้เข้าสู่วัยทองอย่างเป็นทางการ ณ วันเมนหมดครบ สิบสอง เดือนเรียกว่า menopause ทันทีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหลังจากวันที่เมนหมดวันที่หนึ่งเป็นต้นไปจนตลอดชีวิตเขาจะเรียกว่า post menopause นะคะ ก็คือวัยหลังวัยทองค่ะ แล้วอาการวัยทองจะเกิดขึ้นได้ประมาณกี่ปี แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็บอกว่าในช่วงที่เมนหมดในปีแรกๆไม่มีอาการ แต่ว่ามามีอาการในตอน หกสิบห้า บางคนมีอาการใกล้ เจ็ดสิบ เพิ่งมามีร้อนวูบวาบ อันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ดูแลตัวเองเทียบเท่ากันหมดได้เลยนะคะ ก็คือทานสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายเราค่ะ สร้างสมดุลฮอร์โมนได้นะคะ ก็คือไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ที่มีสูตรโครงสร้างมีการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนค่ะ จะช่วยเสริมในส่วนที่เราขาดหายไป เพราะว่าเราขาดฮอร์โมน เพราะฉะนั้นอาการต่างๆที่เกิดจากการขาดฮอร์โมนมันก็เลยบรรเทาได้นั่นเองนะคะ ทานสารสกัดจากถั่วเหลืองได้เหมือนกันนะคะ หรือจะเลือกเป็นสารสกัดรวมทั้งหมด หก ชนิดก็อยู่ในขวดนี้ด้วยนะคะ ของออยเองค่ะ ดีเน่ฟาวพัทก็สามารถกดได้ค่ะ